ถามหากันมาเยอะนะครับสำหรับ Forza 350 ตัวใหม่นะครับวันนี้เข้ามาแล้วรถปี 2023 เป็นตัวใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะครับเป็นไฟหน้าคู่อย่างนี้บอกเดียวเลยว่าออกรถเนี่ยกำเงินมา 59,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเดือนละ 4,000 ต้นๆ คันนี้ทำเลี้ยวในโคมให้นะครับโทนเขียวให้เข้ากับสีล้อและเลี้ยวในโคมนะครับของจริงนะเป็นไงสวยๆเลย คันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องของแต่งก่อนก็จะมีชุดหน้าซิ่งอันนี้เบิกให้ใหม่หมดเลยรถมาเป็นแบบรถเดิมๆเลยทั้งคันไม่เพียง 6,000 กิโลเท่านั้นเองเนี่ยชุดหน้าซิ่งชุดนี้นะครับไม่เต็มหน้านะอย่างนี้ก็ต้องมี 7,000 แล้วเป็นคาร์บอนหมดเลยถ้าเต็มหน้ามีตัวนี้ด้วยนะครับจบประมาณเป็นหมื่นอันนี้ 7,000 ตอนแรกเนี่ยชุดสีนะครับจะเป็นสีดำมาดำด้านเดิมทำการเปลี่ยนสีเป็นสีเทาในตอนนะครับชุดสีอยู่ประมาณ 4,500 ไฟหน้า 3,500 แล้วก็ล้อเนี่ยล้อเขียวเป็น powder coat นะครับอย่างดีเลยนะล้อชุดนี้มา 3,500 ยางอีก 5,000 นะ Pirelli Rosso Scooter เบิกให้ใหม่มาดูข้างหลังนิดนึงเป็นท่ออาคาคอไทเทเนียมแท้นะครับงาน Tier 2ท่อชุดนี้ประมาณ 11,000 12,000แถวนี้นะแล้วแต่ร้านด้วยเนาะโช้คนะครับตัวนี้เป็นแก๊สซี่นะครับราคาเบิกใหม่เลยอันนี้เบิกให้ใหม่เลยโช้ครับประกันรั่วซึมทุกอย่างนะครับอยู่ประมาณ 3,800 เบาะก็ประมาณ 2,500 เบาะปาดกระดานสวยๆเลยนะครับมาดูเลขกิโลนะครับหน้าไมล์คันนี้แตกต่างกับตัวเก่าเหมือนมันจะเต็มขึ้นนิดนึง จะมีคำว่า Forza ด้านในไมล์เพียง 6,700 โลเท่านั้นรับประกันว่าไมล์แท้ 100% รถเครื่องเดิมไม่เคยไล่ข้างด้วยลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อย นี่นะครับเสียง Forza บอกเลยว่าใส่ท่ออะไรแม่งก็ลั่นนะครับลองเบิ้ลหน่อย โอ้ยโคตรลั่นนะครับถ้ามันดังหรือลั่นไปเรามีจุกลดเสียงแถมมาให้ด้วยนะเพราะว่าเราเบิกท่อใหม่มาเนี่ยมันจะแถมมาให้ก็เอาไปใส่ให้เสียงมัน drop ลงได้ครึ่งหนึ่งเลยเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 217,000 บอกกันเลยว่าแต่งแบบนี้เนี่ยต้องจบประมาณ 40,000 กว่าแน่นอนถ้าดาวอย่างที่บอก 59,000 ไม่มีบวกเพิ่มรวมทุกอย่างแล้วนะครับกำมาแค่นั้นออกได้ทุกอาชีพสนใจก็ทักเข้ามาในเพจร้านเรา Bancha.superbike นะครับปรึกษาได้ฟรีนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันร้านเรานะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมเปิดแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มท่านใดสะดวกก็เดินทางมาชมรถได้ช่องทางการรับชมนะครับไม่ว่าเป็น YouTube TikTok นะครับตรงนี้เลยรถดีๆราคาดีมีเพียบนะครับวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ